I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไม่ต้องเดาให้เหนื่อยลิเวอร์พูลยันติอาโก้ติดโควิด -19 ติดเชื้อโควิด -19 ลิเวอร์พูลนะครับประกาศยืนยันติอาโก้ อัลคันตาราห้องเครื่องตัวเก่งของพวกเขาติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยนักเตะแสดงอาการป่วยเพียงเล็กน้อยโดยสุขภาพร่างกายในเวลานี้ยังแข็งแรงและดีวันดีคืนแต่ยังต้องเข้ารับการกักตัวตามคำแนะนำของทางการแพทย์ แต่ยังต้องเข้ารับการกักตัวตามคำแนะนำทางการแพทย์ ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรขวัญใจแห่งศึกมหาชนเวทีพรีเมียร์อังกฤษแถลงการยืนยันติอาโก้ อัลคันตารากองกลางเชิงสูงชาวสเปนิชมีผลตรวจสอบออกมาเป็นบวกจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และตอนนี้นักเตะก็ได้รับการกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วดาวเตะวัย 29 ปีนะฮะซึ่งพลาดลงสนามในแมตช์ที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์ไล่ถลุงไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล 3-1 เกมลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสมรณะและนักเตะมีอาการป่วยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอย่างไรก็ตามสุขภาพของเขาก็ยังคงแข็งแรงและที่สำคัญอาการก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลยังคงเฝ้าติดตามอาการของอาคันโตราอย่างต่อเนื่องขณะที่มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนก็ยังคงอยู่ในช่วงกักตัวตามกำหนดระยะเวลาและต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดภายในสโมสรลิเวอร์พูล แถลงการของลิเวอร์พูลระบุว่าติอาโก้ อัลคันตรากองกลางลิเวอร์พูลมีผลตรวจออกมาเป็นบวกจากการติดเชื้อโควิด -19 และตอนนี้นักเตะก็ได้รับการเข้ากักตัวตามคำแนะนำที่จำเป็นแล้วโดยดาวเตะวัย 29 ปีซึ่งพลาดการลงสนามในนัดที่พบกับอาร์เซนอลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแสดงอาการป่วยเพียงเล็กน้อยแต่สุขภาพร่างกายของติอาโก้ อัลคันตรานั้นแข็งแรงและค่อยๆดีขึ้น สโมสรยังคงเฝ้าติดตามและทำตามกฎระเบียบทุกอย่างในการติดเชื้อโควิด -19 โดยติอาโก้จะยังคงอยู่ในช่วงกักตัวตามระยะเวลาที่กำหนดขณะที่แพทย์ประจำสโมสรชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลก็คือดร.จิมส์โมซอนนะฮะกล่าวว่า มันเป็นการเลือกส่วนบุคคลว่าพวกเขาจะเปิดเผยผลการตรวจโควิด -19 ต่อสาธารณชนหรือไม่ เราได้ทำตามกฎระเบียบทุกอย่างที่ระบุเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรและติอาโก้ก็รู้สึกโอเคตอนนี้เขายังคงอยู่ในช่วงเวลากักตัวตามคำแนะนำและหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะกลับมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้แถลงการฉบับเดิมระบุตอนนี้นะพรีเมียร์ลีกเพิ่งมีประกาศยืนยันเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กันยายนที่ผ่านมานะครับว่าได้ตรวจพบบุคลากรในลีกที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มอีกถึง 10 รายหลังจากที่มีการตรวจคัดกรองนะฮะบรรดานักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชรอบล่าสุดจำนวน 1,595 คน และผู้ติดเชื้อนะฮะต้องโดนกักตัวเป็นระยะเวลา 10 วัน แต่ไม่มีการลงลึกในรายละเอียดว่าเป็นใครและมาจากสโมสรใดบ้าง แต่ส่วนของติอาโก้ คันตราเป็นสโมสรลิเวอร์พูลเลยครับที่แถลงการออกมานะฮะโอ้โหงานเข้าหงแดงเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปติดเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็ได้รับการกักตัวแล้วนะฮะก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับแถลงการจาก เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะฮะโอ้โห ลิโอเฟอร์ดินานด์ย้ำแนวรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังห่างชั้นกับลิเวอร์พูล ลิโอเฟอร์ดินานด์นะฮะตำนานแข้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันนะครับว่าเกมรับของทัพปีศาจแดงยังห่างชั้นกับของฝั่งคู่อริอย่างลิเวอร์พูลแบบไกลลิบโลดและต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะพัฒนาขึ้นไปเทียบกันได้ แน่นอนว่า DKR ต้องฟอร์มตกลงไปก็เพราะแผงของหลังที่คอยปกป้องเขาทำผลงานได้แย่สุดๆโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งสองซึ่งก่อความผิดพลาดง่ายๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกลิโอกล่าวกับ BT Sport ผมไม่อยากจะเจาะจงชื่อใครเป็นพิเศษหรอกนะครับแต่พวกเขาก็มีทั้งความช้าเป็นเต่าความซุ่มซ่ามจนน่าเขกโลกต้องมีเรื่องให้หยิบยกมาวิจารณ์กันหลายๆประเด็นในทุกๆเกมฉะนั้นโอเล กุนนาร์ โซชาต้องรีบปรับปรุงแก้ไขมันโดยด่วนการที่ลิเวอร์พูลยกระดับขึ้นเป็นทีมที่มีแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกและอย่างทุกวันนี้เจอร์เก้นคล็อปต้องปรับจูนหนักๆและกุญแจสำคัญก็คือการได้อาริสันเบเกอร์มาเฝ้าเสาและมีฟานไดส์คอยปกปักอยู่ข้างหน้าเขา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะต้องดีขึ้นแบบนั้นแต่ดูความต่างชั้นระหว่างทั้งสองทีมดูสิ ผมไม่เถียงว่าทีมเราจะพัฒนาอยู่จุดดังกล่าวได้สำเร็จในอนาคตแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนเมื่อดูจากสภาพปัจจุบัน ยังกังขากรัมซูเนสชี้โจต้าเก่งจริงแต่ต้องผ่านการพิสูจน์ตัวเองเสียก่อน กรัมซูเนสนะฮะอดีตตำนานนักเตะลิเวอร์พูลยังไม่เชื่อว่าเตโกโจต้าที่เพิ่งย้ายมาจากวูลแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์จะประสบความสำเร็จในฐานะแข้งหงแดงอย่างที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ แน่นอนนะครับว่าโจต้าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลแต่ถึงกระนั้นผมก็ยังมีคำถามเกิดขึ้นในใจเกี่ยวกับตัวเขาอยู่ดีอดีตกุนซือหงแดงในยุค 80 เขียนไว้ใน The Times ตอนโจต้าอยู่กับวูลแฮมป์ตันนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขยากๆหรือโปรแกรมอัดแน่นเหมือนกับลิเวอร์พูลนี่คือความแตกต่างอย่างแรกส่วนอีกเรื่องก็คือเขาจะเล่นร่วมกับคนอื่นๆโดยเฉพาะ3ประสานในแดนหน้าได้ดีแค่ไหน ถ้าว่ากันว่าเรื่องเทคนิคความเข้าใจในเกมความขยันการรับมือกับฟุตบอลอังกฤษอะไรพวกนี้โจต้ามีพร้อมทุกอย่างแล้วนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึงยอมลงทุนด้วยผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดิวอกโอลิกี้มากแต่ก็ต้องผิดหวังในตัวเด็กคนนี้ทุกครั้งและทุกทีเพราะเขาไม่เคยโชว์ฟอร์มแจ่มเลยนอกจากช็อตยิงประตูสำคัญสำคัญฉะนั้นโจต้าจะต้องแสดงให้ถึงความแตกต่างเพื่อพิสูจน์คุณค่าในตัวของเขาเองให้ได้นะฮะ ความแตกต่างเจอร์เก้นคล็อปชมอาคันทาร่าเก่งเหนือชั้นกว่าคนอื่นอย่างชัดเจน เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ชื่นชมติอาโก้อาคันทาร่ามิดฟิลด์ระดับโลกที่เพิ่งซื้อเข้ามาเสริมทัพว่ามีความสามารถโดดเด่นในเกือบทุกๆด้านจนอยู่ในคลาสที่เหนือกว่านักฟุตบอลทั่วไปอย่างชัดเจน ติอาโก้เป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากซึ่งพวกเราก็ได้เห็นกันแล้วจากเกมที่ชนะเชลซีโดยเฉพาะธรรมชาติบางอย่างที่มีอยู่ในตัวเขามันพิเศษกว่าผู้เล่นคนอื่นๆชัดเจนแต่ก่อนหน้านี้เราก็คว้าแชมป์ลีกยูฟ่าแชมป์ลีกมาครอบครองได้เอง ฉะนั้นพอมีมิดฟิลด์ระดับโลกมาเสริมทัพเพิ่ม ย่อมดีกว่าเดิมอยู่แล้วกุนซือแว่นกล่าวกับ Sky Sport สิ่งที่เขาทำมันแตกต่างจากนักเตะคนอื่นๆที่มีหลายอย่างด้วยกันนะครับเช่นวิสัยทัศน์ต่อเกมในจังหวะต่างๆทักษะการเล่นฟุตบอล เทคนิคที่ใช้ตามแต่ละสถานการณ์การตัดสินใจอันยอดเยี่ยมของเขาการจ่ายบอลที่แม่นยำและอันตรายขั้นสุดซึ่งพอทุกอย่างมารวมอยู่ในตัวของเขาคนคนเดียว มันก็เลยกลายเป็นติอาโก้อย่างที่เห็นนั่นแหละผมไม่สามารถเรียกร้องให้เขาดีขึ้นกว่านี้ได้อีกแล้วเพราะแค่นี้ก็สุดยอดเกินคำบรรยายอยู่แล้วสำคัญคือแม้จะอายุใกล้30 ปีเต็มแล้วนะฮะแต่พอเป็นเรื่องฟุตบอลติอาโก้จะสดใสซาบซ่าราวกับเป็นเด็กตัวเล็กๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะกับความสนใจอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านแบบไม่มีขีดจำกัดนี่แหละ ซึ่งมันก็สำคัญมากๆสำหรับนักฟุตบอลจริงๆนะฮะโอ้โห แต่ตอนนี้ติดโควิด -19 นะฮะขอให้หายไวๆ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 30 กันยายนนะครับก็รอดูต่อไปนะครับว่าจะมีใครติดเชื้อเพิ่มในทีมลิเวอร์พูลของพวกเราหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าติอาโก้ก็มาซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลนะครับ ภายใน1สัปดาห์แล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอยืนยันอีกทีนึงนะฮะแต่แน่นอนนะครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรและก็ Twitter Facebook ต่างก็ออกมาแถลงการว่าติอาโก้อาคันตราติดโควิด -19 นะฮะโอ้โหขอให้หายไวๆนะฮะกลับมาช่วยหงส์แดงลิเวอร์พูลให้ได้ทันนะครับแต่ที่แน่นอนนะฮะกักตัว10 วันนะฮะนั่นก็หมายถึงหลังโปรแกรมทีมชาติแล้วเสร็จสิ้นนะฮะติอาโก้ก็จะสามารถกลับมาร่วมซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.